สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้สุคนครับ ครับก็ได้ตัวเลขมาแล้วครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์วันศุกร์ที่ 11แล้วครับ วันศุกร์ที่ 11 ครับ ก็เป็นสุดสัปดาห์แล้วครับ ใกล้แล้วครับสำหรับสงกรานต์เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ กดติดตามไว้ครับ ครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 11แล้วครับวันศุกร์ครับ ครับของเก๋ใหญ่นะครับเด้อครับลาวพัฒนาเก๋ใหญ่ก็ส่งมาแล้วครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับนี่เป็นงวดที่แล้วงวดวันที่9ครับวันที่9เมษายนมื้อวานนี่แหละครับ มื้อวานมื้อก่อนนี่เนาะครับเนาะครับมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ ครับสำหรับมื้อวันพุธ ของเก๋ใหญ่ก็หลุดไปครับแต่ว่าเลขวินมางามอยู่ครับ879ครับสำหรับเลขที่ออกนะครับเนาะเลขที่ออก เลขที่ออก ก็เป็นเลข57 95 57 95ก็ถือว่างามอยู่นะครับเนาะ57นี่เป็นเลขล่าง ครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาแหละครับ ครับสำหรับเจ๊ใหญ่หลุดไปที่1กับ9แหละครับกับมาเก้านะครับเนาะเป็นตัวรองของเพื่อนครับ เลขวินครับสำหรับเลขวินก็1879ครับ กับ7กับ9ก็อยู่ในกลางพี่ครับ79ครับอยู่ในกลางนะครับเนาะครับ เพิ่นบ่มี5ครับสำหรับจับคู่ของเพิ่นก็หลุดครับ เพิ่นจับคู่มากก็เลขออก5795มันเป็นเลขตัวเก่าตัวนี้ครับเลขงวดที่แล้วงวดมื้อวันจันทร์ มันออก9559เลยครับวันจันทร์นะครับเนาะ18 1859นี่แหละประมาณนี้แหละครับสำหรับวันจันทร์ วันพุธก็สิออกตัวเก่านี่ครับ95บาดนี้เป็นกลับกันครับ ครับสำหรับเพิ่นจับคู่มากก็มี12 15 19ครับ93 94บ่มี95ครับ ขาด95ไป ควมไป98ไปเลยครับบัดนี้ ครับ93ก็มาแล้ว94ก็มาแล้ว ควมไปฮอด8พุ่นครับบัดนี้98 987สำหรับเลข3ตัวครับเลข3ตัวกับ987เลข3ตัว7 7 9 795 795 987ก็มาอยู่ครับแต่ว่ามาติดเลข8ครับ บ่มี5 191ครับสำหรับตัวเลขครับเพิ่นให้มา2หางครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ นี่เป็นงวดที่แล้วเด้อครับเด้อ ครับ งวดที่แล้วครับ เอา ไปต่อครับ หลุดก็หลุดไปครับ เพิ่นว่าก็ใกล้เคียงอยู่ครับ ถือว่ามาแล้วสำหรับตัวเลขเจ๊ใหญ่เด้อครับเด้อ ครับ ผู้ใดติดตามเจ๊ใหญ่มากะของเพิ่นมาแล้วครับ ตอนนี้ครับ ฝากไปนำครับ ครับ สำหรับตัวเลขมื้อนี้ เลขสวยๆ งามๆ เอามาต้อนมาฝากเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านครับ ผ่านไปเลยนะครับเนาะ สำหรับผู้ขัดครับ ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่ 11 ครับ วันที่ 11 เมษาล่ะครับ เมษายน 68 ครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น ของเจ๊ใหญ่ครับ เลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นครับ เลขวินครับ ครับ เจ๊ใหญ่รูด รูดนี่ฟันไปเลยครับ 3 3 กับ 9 3 กับ 9 ครับ สำหรับเลขวิน วินไปที่ 8 5 8 เอา อันนี้เลขวินนะครับเด้อครับ 8 3 5 5 9 คือเก่าตัวนี้ครับ 59 ครับ เอา ครับ บ่ได้มันอาจออกตัวเก่าครับ ออกสามเทื่อก็บ่เป็นหยัง สำหรับเลขลาวครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ จับคู่ครับ เพิ่นจับคู่มาก็มี 306 คู่ 30 38 38 ตัวสุดท้าย 39 ครับ ตัวสุดท้ายนี่ละสำคัญครับ 98 ครับ 98 98 91 91 97 97 ครับ ครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ ครับ คือสิเห็นอยู่ครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขครับ ตัวเลขสองตัวบน สองตัวล่างก็ว่าไปครับ ครับ เลขสามตัวครับ สำหรับสามตัว สามตัวเจ๊ใหญ่ก็ไปที่ 8 8 7 9 8 7 9 อีกตัวครับ 357 357 357 ครับ อันนี้เป็นชุดของเจ๊ใหญ่นะครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับ เจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เลขสวยเลขงามมาต้อนครับ เมืองทอง ครับ เอามาเบิ่งตัวกลมครับที่นี่ครับ สำหรับตัวเด่นตัวกลมของเจ๊ใหญ่เพิ่น ลาวพัฒนาล่ะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 11 เลขรูดครับ รูดเก่งไปที่ 3 ครับ 9 ก็เป็นตัวรองคือเก่า 8 ตัวนี้ครับ 8359 ครับ 8359 อันนี้เป็นเลขวินครับ เอาไปวินเอาครับ 93 ล่ะครับ ตัวเก่งของเพิ่นครับ ครับ ตัวรอง 79 97 79 ครับ งามอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขครับ ครับ ของเพิ่นก็มาวินอยู่ครับ สำหรับงวดที่แล้ววินมาครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขสวยๆ งามๆ ครับ ลาวพัฒนามื้อแลงเนาะครับเนาะ ครับ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วครับ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับ สวยเนาะครับเนาะ ครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านล่ะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเก่งของเพิ่นก็มีรูดไปที่ 3 แหละครับ เก่ง 3 รอง 9 ครับ ครับ ก็ 39 เนาะครับเนาะ ตัวรองก็ 97 97 79 ครับ เพราะว่างวดที่แล้วก็ถือว่าพลาดไปครับ หลุดไปครับ ก็มาตามต่อคือเก่าครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ก็มีความเสี่ยงครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้องโชคๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ